ตี้อันเก๊าอันนี้นี่นะ ต้นมะเขือพวงเราอยู่ที่นู่น สองต้นนู่นนู่นนู่น เต็ม ไม่รู้นะ ถ้าว่าตัวนี้เขาบ่เอาเนาะ ร้านไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านกับข้าวไทย ร้านไทย เนี่ย อยู่ฝั่งนี้ ใครก็
ใคร
โอ้ เปิ้น เปิ้นน่ะเจ๊ ก็แม่นนะ เดี๋ยวเขาจะ นี่ก็ได้ นี่ ปุ้นน่ะ เข้าไปได้ก็จะ
เข้าไปได้ก็
เนี่ย ปุ้นน่ะ อันเนาะ แต่มันก็เข้าไปนี่ได้อยู่นะ โอ้ นี่รถเจ๊ ไม่เป็นหยัง เชื่อเอามียับก็ ไหน
นี่
ใจ้ ก็ดอกหยังหัวเนี่ย มะเขือพวงเรา โอ้ นี่มันมี แต่สองเก๊าปุ้นมี เฮาก็เก็บกั๋นบ่อั้น เฮาก็ย่างอ้อมบ่
เข้าไปเป๋นอย่างป่านี่แหละ เป๋น
นี่มันเข้าไปบ่ได้ มันมีตวย ปุ้น เอาย่างไปเข้าปุ้นเดี๋ยวกั๋นไป ปุ้นน่ะ ย่างไป ย่างไปปุ้น เรามาเก็บต้นนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็เดินอ้อมนู่น นั่นแต่มัน ถ้าได้มันเข้าไปได้เจ๊ ไปปลูกหำก่ะ เนอะ โอ้ เจ๊ เป๋นหยัง อันนี้มันเป๋นหยัง ได้เนี่ย เนี่ย ก็เข้ามาแล้ว พอเขาเฟี้ยวเนี่ย นะ แล้วเขาเก็บไปดู พอเขามาล้อมเลยนะ อุ้ย อุ้ย หีแม่มึงตับประมาณ เออ <laughs> เก็บ โอ้ หีแม่มึงเก็บก็เขือพวง เก๊านี่มันติด เก๊านี่ก็เอาไปเถอะ มีมาเอาเถอะ นี่มาเอา นี่บ่มี มันน้อยทุกคน ไปเลย
โอ้ คนนั้นน่ะ คนก็มีนั่นน่ะ
แต่มันจะมี มีหมดนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาไปส่งเขา เอ้ย คือแม่งฟันแข้งฟันขากู นะ เก็บมะเขือพวง ไปดูต้นนี้ที่เราเก็บประจำเนี่ย นะ เขามาเก็บกั๋นแต่ว่า โอ้ ปุ้นรถไปเจ้นะ ไปเลยนะ บนมันนะ หืม อุ้ย โอ้
โอ้
โอ้ ไปเลยอะ บ่มี บนมันนะ เจ๊เอามีดยับบ่
โอ้ มีคนนี้
ฮะ เนี่ย เจ๊เก็บเด้อ น้องเก็บ น้องบ้านก็มี โอ้ย นี่ นี่เพื่อนๆ ดู มะเขือพวง ฮะ โอ้ พุ่นนะน่ะ มะเขือพวง โอ้ย นี่สวย นี่ โอ้ พวงนู่นน่ะเจ๊ อ่ะ โอ้ เนี่ยเจ๊ เออ นั่นน่ะ โอ้ บนพุ่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องจะเก็บก่อน
ต้องลองก่อน
นี่มันเป็นได้นะ มันน้อยนี่ เดี๋ยวน้องจะไปเอาพุ่นมา เขามาเก็บไปแล้วค่ะ โอ๊ย เนี่ย นี่ก็ยังมีอยู่ พวงสวยๆ นี่ มืดไหม นี่ค่ะ มะเขือพวง นี่เลยนะ นี่ก็มี
นี่ของน้องแต่ว่า
ก็ตัวนี้น้องมาเก็บน่ะ มันรู้ไปเจ้ น้องเอาไปกำเดียวน่ะ
อ๋อ นี่ถ้ามันแก่นใหญ่น้อยเนาะ แล้ว
แต่นี่ก่ำลังดีอะเจ๊น้องว่า มอกอี้น่ะ ถ้าแก่นใหญ่ แต่ว่านี่น้องเก็บนี่แก่นใหญ่อะ
โอ้ ขอกิ๋นกับอันนั้นกับดิบ งบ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 หันกั๋นเนาะ
ได้เยอะ เอาไปใส่อะ ไม่เป็นไร
นี่นะคะเนี่ย จริงๆ มันจะเอาได้แหละ น้อยเสียดายนะ
เดี๋ยววันหลังนะ เดี๋ยวเราอ้อมไปนู่น
แก่นนี้ก็เลย
แต่ว่าเก็บดึง เก็บดึงกำเดียวนึ่ง
ถ้ามัน ถ้าแก่นใหญ่
โอ้ บนมันนะ จ้ะ ผักแคบก็มีแล้วเจ้านี่ พวงนี่ก็ได้อยู่ก้านี่ นี่ โอ้ย โอ้ ผ่อเคียเขาคำปุ้นเหรอ โอ้ ต้นมะละกออยู่นั่นสองต้น ดู รอบๆ เนี่ย ปะ อันนี้มันจะแม่นหญ้าคาก่อเจ้นี่ ใช่ต้น เนาะ
ก่อนต้นคาไปเกี่ยวคาเนาะ
โอ้ ผ่อเคียเขาคำปุ้นเหรอ
ผักแคบมาบนปุ้นนะ
แต่ก่อนนั้นก็มาเก็บแถวนี้ก็นี่ผักแคบ เดี๋ยวมันอุ้ง แล้วก็มะเขือเทศ ลายปุ้นสามสี่เก๊าอยู่นะ นะ ก็มะเขือเทศ โอ้ย นี่ข้างหลังร้านไทย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีของไทยแล้ว เมื่อก่อนมาเก็บผักตำลึงตรงเนี้ยเยอะเลย เดี๋ยวนี้มันรก เดี๋ยวเดินไปนู่น เดี๋ยวเดินไปเนี่ยเจ๊ เดี๋ยวเราเดินเอาเนี่ยอ้อมอยู่ตี้เนี่ย แล้วก็อ้อมออกไปปุ้นละ เดี๋ยวถ้ามาเจ๊มาเจ๊าก็ย่างไปปุ้นได้อยู่ นึกว่ามีกะเฮาเนาะ เก็บเนาะ เออ มันจังเนาะ มันดอกอะไรสวยเนาะ ดอกหยังฮู้ขาวๆ ปุ้นนะเจ๊ งามเนาะ แต่มันใจ๋อะ เจ๊ ผ่อเจ๊ยังกับปงเป๋นป่าตี้เฮาไปเซาะผักสีเหล็กผักเสี้ยวก็ แต่ลายหั้นมันมีต้นนั่นด้วยนะเจ๊
โอ้ ดอกนี่งามค่ะ
ก็ว่า สวยๆ นะ ดอกไม้ป่า ก็เด็ดดู
อันนี้หน่อยเนาะ
เฮ้ย ไป นี่ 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 เดี๋ยวหันก็คือเด็ดเนี่ย ก็เด็ดอยู่หลาย อยู่ฝั่งปุ้นก็มีนะ สองสามเก๊าแค่นี้ ต้นมะละกอนะ โอ้ย มะละกอนะ เฮ้ย ลูกเล็กนิดเดียว เนี่ย เนาะ ข้าวตังเจ๊ อุ๊ย เนี่ย งามๆ นี่นี่ ลายปุ้นจะงามอยู่นี่แหละเจ๊ ดูต้นมะละกอดอกมัน มีแต่ดอก โอ้ย มันออกเมล็ดมา แล้วเจ๊ เดี๋ยวเฮาไปเก็บปุ้นนี่บ่งาม โอ้ เจ๊ ฮะ ฮะ ฮะ
กำบอกมัน
เอามานี่
ออกมานี่
เออ เอามานี่
เดี๋ยวมันกัน ไปฟังอย่างเดียวมันจะมีใผฮู้
อ๋อ เอาเข้า ต้องเข้าไปปุ้นก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปจะได้อัน มัน
เข้านี่กะ เข้านี่กะ ไปเข้าไป
เข้านี่แล้วเขาปุ้นย่างไปได้อยู่ เอาถุงนี่ เอาถุง เจ๊มีถุงน้อยก่อ
นี่ อ่ะ
ฮะ เออ เอาถุงน้อยใส่แล้วก็เอาถุงนี่
อ่ะ กำ ไปสะดุ้งเดียว มา ก็เดี๋ยวเฮาออกมาตางนี้ก่อ
ฮะ
ออกมานี่ก่อ ต้องเอา
เอาจะอ้อมไปปุ้นมันมีหั้นนะเจ๊ เอานั่น เอานี่มา เอาถุงนี่มา เดี๋ยวเจ๊เอาถุงนั่นมาให้เอา เจ๊เอาถุงนี่ไป มันจะเป๋นหยัง
มีแล้ว
อ๋อ
ตกใจเจ้าอันนี้ เจ้าใส่ลังหวยในสาม
ดู ดูมะเขือพวง อุ๊ย
เฮ็ดกั๋นเลย เออ ดึงนะ อันนี้อันแก่จะเอาไปหื้ออีมันจะเอาไปเพาะมัน
เอาใบก็ด้วยก็ได้ ใช่ครับ โอ้โห ปุ้นหน่อใหญ่เนี่ย ปุ้นหน่อใหญ่เนี่ยเจ๊
มะเขือพวงไปขาย
ชอบเก็บมะเขือพวงไปขาย อ๋อ ปุ้นเนาะ เข้าไปได้ก่อนั่นเจ๊ ฮะ เอ๊ะ มันต้องมีต้น มีไม้บุบๆ ไปเจ๊ เออ ฮะ หั้น หั้นหำจุ่มเนี่ย เจ๊ เจ๊ โอ้ ลายปุ้นนักขนาด โอ้ กะเข้านี่ก็นี่ ฮะ บ่ เดี๋ยวเฮาเข้าไปลายปุ้นได้อยู่นะ ปุ้นเป๋นหนตางนะ
โอ้
ก็นั่นกะ เข้าไปได้อยู่ก้าเจ๊ เก็บใบชะพลู
อันนี้มันเป๋นอย่างกับไข่ มันจะเป๋นใบอันนั้นแหละเนาะ ไข่อย่างใบผักขนกกับใบอันนั้นมันจะเหมือนกั๋นเนี่ย เหมือนกับตี้
ถ้าเป๋นผักมะนงเมืองหำยัง
อัน
นี้เป๋นใบชะพลูอะ
เปิ้นฮ้อง บ้านเฮาเปิ้นฮ้องใบกุนก ใบอะหยังก็ มาเก็บอย่างแกตี้ว่า
ผักปูลิงอะ
ตี้มันอยู่ เออ ตี้มันอยู่ต๋าน่ะ อยู่ห้วยต๋าบ้านเฮาน่ะ
ผักปูลิงเอามากิ๋นกับต๋ำส้มน่ะ ผักปูลิงอะ
แม่นบ่
บ่แม่นผักปูนกนั่นน่ะเจ๊ อันนี้ผักปูนกเนาะ ถ้าปูลิงนั่นอย่างจริง เจ๊ มันจะทำกิ๋นนึ่งนะ
เก็บแนวที่แนว
โอ้ เพ่ก็งามด้วยดูนี่ กิ๋นกับตำม่วง ถุงนี่เหรอ
นี่กะ
ถุงน้องก็เอามานี่ก็ได้ ไปต่อ ไม่รอ นี่ เดี๋ยวเขาจะย่ออ้อมนี่ เขาอ้อมนี่ละ อ้อมนี่ไปนี่ ไปเร็วน้องมาเก็บอันนี้ อันนี้นี่ ก็ผักนั่น
น้องข้ามนี่มันต้องข้ามไปปุ้นแหละ
ฮะ
มันต้องข้ามแหละ
ก็ข้ามเนี่ย เนี่ยมันมีตางนี่อ่ะ มันมีตางนี่ นี่มันข้ามได้ เออ โอ้ ปุ้นหนำเก้าแล้วนะ
ข้ามนี่ออกไปปุ้นได้ก่อ
ได้ เดี๋ยวนี้มันเปิ้นมีตางนี่เนาะ
อ๋อ
มาเต๊อะ ปุ้นว่าเก๊าผักแคบอยู่ปุ้นน่ะเนี่ย คุ้มเนี่ย แต่ก็น้องย่างอยู่เนี่ยเจ๊ ย่างสุดหมดน่ะ เสาะป่าผักน้องทั้งนั้นเนี่ย โอ้ ได้ดอกอีหยังนี่ มันบ่เก็บเหรอ ผัก โอ้ ผักอะไรนะ ผักอีหยังก็นี่ ผักกระถิน กึ๊ดจื้อบ่ออก ก่ำลังปงใหม่ ผักกระถิน
อีน้องนั่นมันเอากระถินไปปลูกบ้านน่ะ น้องมันเป๋นนี่กะ มันเอาผักมันคือเตี้ยน้อง
เป๋นเก๊าใหญ่เลย
เออ ผักมันออกเลยอะ ปลูกกระถางนะ เออ
ไป เอาออกไว้ ปุ้นน่ะบ่ ผักแคบไปห้องไปอะ
ต้องไปแก่ก่อน
เนี่ยเจ๊ ผักหมากฮอยอะ นั่นเนาะ แต่ก่อนน้องเก็บนี่มันเป๋นบาดงมันเลยนะ ผักมะระขี้นก แต่มันไม่เยอะเนี่ยละกะ เนี่ย ดอกไม้อะไรไม่รู้นี่ ดอกหยังฮู้นี่ งามงาม นี่ สวยสวย <laughs> เหมือนกับดอกปอ ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย สวยๆ นะ ไป ไปนู่น โอ้ ต๋าย พอเหียนะ โอเค เราเดินออกไป ไปตรงนู้น เราเข้าไปตรง ดู บ้าน
อันถ้าเฮาปลูกอี้นะเนาะ นี่ก็ใก้ตั๋วใก้ๆ นะ เอาเก๊าผักละมาปลูกละไว้เนาะ
น้องว่าแค่แป๋งสวนน้อยๆ นะเจ๊
เออ ปลูกละไว้นะ
เอ๊ะ แต่แปลก อันนี้เขามาเผี้ยวกะ เขาว่าจะได้
อยู่แดดอยู่หยังนี่นะ
ฮะ
ถ้าเขาบ่เผี้ยวของเขานะ
แต่เขาจะเผี้ยว แต่ก่อนมันเป่งลึ่งนะเจ๊
เนาะ โอ้ ใบบอนนี่มันกิ๋นได้ก่อนเนาะ
แต่ก่อนมันเป่งลึ่งนะเจ๊นี่นะ บ่ใจ้ เพ่ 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 มันจะมีตางเข้าเจ๊ ฮะ เออ เจ๊ก็บุญแหละน้อง น้องว่าน้องบุญ เจ๊ก็บุญแหละน้อง แน่ตี้ป่านั่นเฮาอยู่แน่ ปั้นกั๋นน่ะเจ๊ มันมีคนเข้าอยู่น่ะ ดู เออ นั่นน่ะ มีคนฮอยคนนั้นน่ะ น่ะ ตางนั้นน่ะ โอ้ ปุ้นก็มีแล้วน่ะ
เอาใส่ข้าวดอก เอาใส่แก้วไว้
ไง
เนี่ย ดอกใบเนี่ย ใบลายๆ เนี่ย นี่เป๋นดอกเป๋นนั่นนะ
ฮะ ดอกไม้ป่ากั๋น
ดอกนี่เขาขายต๋ามร้านตรงนี้แล้วเนี่ย
เพ่ เฮาเข้าเพ่ ปุ้นโล ตะกี้เฮาเก็บอยู่หลายปุ้น บรรยากาศ โอ้ย แดดร้อนพอดู ต๋อนนี้กี่โมงนี่เจ๊ ยังมีคนออกก๋ำลังกายอยู่นั่นน่ะ ต๋อนนี้ นั่นก็บ่หนุนเนี่ยเจ๊นี่ นี่ นี่
อ๋อ
แต่มีหน่วยเนาะ
มีหน่วย มีหน่วยเปิ้นก็เอาไปแล้ว
โอ้ ก็จะสูง ไหนนะ ตี้เฮาหัน ตี้เป๋นสามสี่เก้า นั่นน่ะ บ่ใจ้ตี้เฮาหันตะกี้นะ ตี้เฮาเก็บตะกี้นะ
ก็นี่เนาะ
ใจ้ปะ ตี้เก็บหั้นละบ่ใจ้ ใจ้ ลายเพ่ เพ่ ใจ้ ลายเพ่ก็ นี่ นี่ เพ่ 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 มันจะมีตางเข้านี่นะ นี่นะ อ่ะ ฮอด เราบุญเข้าไปเอา อุ๊ย ต๋าย ต๋าย ดูทางเข้าไป โอ้ย
ที่มันต่ำหน่อยเนาะ
ต๋าย ต๋าย หูก็มีนะเจ๊ หูก็มีนะ ต๋าย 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 จะมีก่อนี่ จะได้ก่อนี่ ก็บ่แข้งเปิ้น
มันเป๋นห้วยมันก็
บ่ใจ้ ต๋ายเลยเจ๊ โอ้ ห้วยเจ๊ แต่ขึ้นมา
ห้วยลงไประวังตกหลุมปู้นนะ
มันแบบนี่ มาเถอะ บ่เลิก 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 หันอยู่เนี่ย เอา ป๊าดโธ่เจ๊ แก่นแต๊ เนี่ย ป๊าดโธ่ โอ้ แก่แล้วมันก็นี่ เจ๊เก็บ แก่หมดอะเจ๊ นี่เขาก็เก็บ
โอ้ จะได้เนาะ
โอ้ แพ่ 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 เจ๊ หนุ่มแพ่นี่
นี่ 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 นี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ ป๊าด เดี๋ยวเก็บ เอาตังแพ่หนุ่มนี่ อ๋อ เนาะ กันเนอะ ถ่ายรูปก่อน ดู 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 เออ ขอเอาเน่อ ขอเอาไปกิ๋นเน่อ เอาไปกิ๋น จะได้ไปขึ้นไปขายหยังเน่อ เก็บละ อุ๊ย ตาย นี่ นี่ก่ำลังเป๋นพวงเล็กๆ นี่ก็เป๋นพวงก่ำลังหนุ่มเลยเนี่ย นี่ เจ๊ มันแก่แล้วมั้ง แก่แล้วก้า ดูก็รู้เนี่ย นี่หนุ่มอยู่นี่เจ๊ นี่ นี่ เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย ตี้มือเจ๊น่ะ ปุ้นน่ะ ปุ้น ใจ้ ปุ้น มือปุ้นน่ะ เนี่ย เนี่ย นั่นหนุ่มอยู่ โอ้ เต็มถุง แค่ก็มีเจ๊ เล็กไม้น้องตัวนี้เห็นไหม
นี่เนาะ
เออ นี่ก็ เฮาก็ลงไปไกล โอ้โห
ไม้ก็ฟัง
เออ โอ้ นี่ เก้านี่เหียกระป๋อกั๋นนี่ เนาะ โอ้ ปุ้นน่ะเจ๊อะ ปุ้น เออ เจ๊อะ เจ๊
โอ๊ย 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 น้ำมือ
อ๋อ
น้องมานี่กะ
อ่ะ เป๋นน้องให้เจ๊ เจ๊ก็นี่ก็มี
ตัดได้ก่อ
ตัด เออ ตัดบ่ได้เจ๊ ตัด
ฮะ
โอ้ ตัดไปเหียมันก็มีกะ ตัดหน่วยมันน่ะเนี่ย เอาเป๋นน้องให้นี่น่ะ เจ๊ตัดเลย ตัดหน่วยเลยน่ะ น่ะ หน่วยมันน่ะ
นักกะซ้ำเอาบ่จ้าง
โอ้ <laughs> ปุ้นถ้าจะแก่แล้วเนี่ย แก่แล้วไหม เก้านี่เหียก็ตึงโอเคแล้วเนี่ย
เอาแล้ว นักแล้ว
โอ้ย หักไปเหียแล้วฮะ ยอดมันหัก โอ้ย เจ๊ ตัดนี่ดู เนี่ย อันนี้ เอ้ย
กิน
เปิ้นเอาคือเจ๊
อ่ะ กำนะ กายมันนี่นะ
เนี่ย ไปได้ นี่แล้ว เรียบร้อย
คนหั้นอันเรือทางนั้น
ดูป่า
กินก็ปล่อย ปล่อย
ปล่อยนะ ดูป่า ตะกี้เราเดินอยู่ข้างหลังนี่ เจ๊ ปุ้นก็มีกันนะ เฮาย่างไปนี่ได้อยู่กัน เก้าปุ้นกันหันแล้วก็เสียดาย
เสียดายนะ
ฮะ มีละ มีละ โอ้ มันเป๋นฮ่องนี่ดูเจ๊ บ่ข้ามไปบ่ได้ละ เปิ้น เออ มันเป๋นฮ่องนี่ไป ออกไปละ นั่นก็เฒ่าไปแล้ว ลืมถุงนะ
มันเอาได้ก่อ
ไปบ่ได้ มันเป๋นฮ่องนี่ นี่ มันเป๋นฮ่อง ข้ามเลิกดู ฮ่องหยังฮู้เจ๊นี่ โอ้ ระวังเน่อ ฮ่องนี่ไปได้อยู่ แต่ว่ามันนี่น่ะ
โอ้ มันข้ามแหละ
เออ บ่ใจ้ข้าม มันเป๋นบ่อหยัง
บ่ไปอะ ไปอะ เดี๋ยวตกหลุมหั้น เอาขึ้นมาได้ เออ ได้น่ะ
ไป เออ ไป ไป ออกไป ออกไปตี้เก่า อันนี้มันเฒ่าแล้ว แก่แล้วนะ ไป ตามตูดมา นี่ก็หนุ่มอยู่กั๋นเจ๊นี่ โอ้ หนุ่มกะ นี่หนุ่มอยู่น่ะเจ๊ เสียดายมันเนาะ
ไปลักของกิน
นี่หนุ่มเหมาะอยู่นะ ไป โอเค ออกไป กลับบ้านละ กลับไปกิ๋นยำหน่อส้มบ้านเจ๊สุรีละ อุ้ย ตี้แม่มึงระวังเด้อเจ๊ อุ้ย ดู เจ๊ ระวังเด้อ มองหั้นเด้อ อุ้ย ลูกแม่ นั่นเนาะ งูน่ะดำๆ นี่นะ โอเค ป๊นละ น้องก็กั๋วย้านนั้นละ ฮะ คือมาหันกะตี้วันนั้นตี้เขาถ่ายตี้ว่าแมงนั่นน่ะ อัลลิเกเตอร์นั่นน่ะ ตี้กิ๋นงูน่ะ ดู ฮะ เราเข้าไปเอาตรงนู้นน่ะ โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปบ้านเจ๊สุรี ไปทานหน่อไม้ ยำหน่อไม้ค่ะ อุ้ย โอเค แล้ว โอเค บ่มีละ มันก็มี แต่มันเดินไปปุ้นกะ เฮา
ปอละ ตอนนี้
เออ เฮานักแล้ว เออ มีแล้ว
กำเอาหน้าฟังนะ นี่แนว
โอ้ บ่กำแล้วกะ เฮาจะไปไหนแล้วลูก ขว้างอะ ไป ฮ้อน เก็บใบชะพลูอีกแล้วค่ะ โอ้ ดู วันนั้นน้องก็เก็บตัวเนี้ย
นี่ใบนี่มันบ่งาม
เอางามๆ เนี่ยเจ๊ เอาใบห่อๆ เจ๊ แต่มันต้องเอาอะ เอากับเป๋นใบก็ได้ลูก เนี่ย น้องก็อยู่ในตู้หั้น โอ้ ถุงบ่เล็กบ่เล่น วันนั้นก็เก็บตัวเนี้ย เอากับใบมันเจ๊
ใบอ่อนๆ มาเก็บ
เออ ไปเพียเจ๊สุรีใส่ไปแก๋งหนุนหัว
แก๋งเห็ดแก๋งหน่อไม้นะเนาะ
แก๋ง น้องขยักอันห่อนึ่งอะเจ๊ ว่าจะเยียะห่อนึ่งก็มันมีผักละ ถ้าห่อนึ่งมันมีผักละก็บ่ลำหื้อมันนะ นะ ใบแก่ๆ ก็หอมดีนะ เนาะ มีใบผักละ มีใบนี่เหียก็ต้อง ดู ดูนี่ เก็บที่ เก็บกับใบมันออก
เก็บกับใบ
แต่วันนั้นน้องเก็บนี่ โอ้ เหมาะน่ะ เขียว
เคยเป๋นมาทาน
มันเฒ่าแล้วจ้ะ
ใช่ ใช่ น้องมันเคยเป๋นนั่น
เพี้ยง
เพี้ยงเป๋นอย่างพวกแมง
แต่เฮาเก็บตอนนี้ดีนะ เขาบ่จะพ่นยา เนี่ย ใบชะพลู อ่ะ ไปเพียไอ้น้องนั่นไป เนี่ย
จานขึ้นให้หมอก
ดู <laughs> เอากำถุงกำขวาง อันนั้นใบงอหั้นน่ะเจ๊ โอเค โอ้ย ได้กิ๋นน้ำสักกำ โอ้ ผ่อแดดด้วยเจ๊ เอามาตวยก่อ
แดดละ
ไป